านเล่าว่าในวันคืนวันที่ห้าสิงหาคศสองสามห้าสองเนาะเมื่อ พันเจ็ดร้อย กว่าปีที่แล้วอ่ะเออพระสันตะปาปาลิเบริโอได้ฝันเห็นพระนางมารีเสด็จมาจากสวรรค์และทรงบอกให้สร้างโบสถ์ขึ้นณที่ณสถานที่ที่หิมะตกในคืนวันรุ่งขึ้น เมื่อตื่นขึ้นมาพระองค์ก็พบว่ามีหิมะตกปกคลุมบริเวณเนินเขา เอสควีไลท์ซึ่งเป็นเรื่องแปลกประหลาดมากเพราะเป็นฤดูร้อนจึงได้มีการสร้างวิหารขึ้นณสถานที่นั้นตามพระประสงค์ของพระนางมารี เราก็เลยใช้ชื่อนี้นะ ไอ้พระมารดาเนี่ยมหามหาวิหารแห่งแม่พระแห่งหิมะ ประวัติประมาณนี้เนาะถ้าเราถ้าเราต้องการนะก็เลยหาข้อมูลนิดหน่อย อันนี้เป็นรูปวงกว้างเห็นไหมมันใหญ่มากๆจริงๆเนาะคนตัวเล็กนิดเดียวเองเออเห็นไหมคน เล็กนิดเดียววิหารหลังใหญ่โตมโหฬารใหญ่มากจริงๆถ้าใครมีโอกาสได้ไปนะ ระหว่างวิหารเนี่ย แม่พระแห่งหิมะก็ยังมี มหาวิหารได้ไปนะ ระหว่างวิหารเนี่ย แม่พระแห่งหิมะก็ยังมี มหาวิหาร